ย่างหาเลาะป่าพี่น้องจ้า ป่าเลาะๆ ข้าง <coughs> แคมป์นี่ล่ะ นี่ มาพ้อ มาเจอดงราสเบอร์รี่พี่น้อง อุ้ย แต่หน่วยใหญ่ๆ น้องจ้า อุ้ย แต่สะออนเนาะ เสร็จข่อย <laughs> เพิ่นนำหามาโดนแล้วหมากอันนี้เนาะ แม่พี่น้อง นี่แต่หน่วยใหญ่ๆ บ่มีบงเด้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้น พุ้นน่ะ สิหม่นเข้าไปได้บ่ <laughs> ป่าทางป่าพี่น้อง แต่หน่วยใหญ่ๆ เบิ่งแน่พี่น้อง พุ้นน่ะ เดี๋ยวสิเอาถ้วยใหม่มาเก็บ <laughs> มันสิโลนแล้วเนาะ โอ้ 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 เหี่ย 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 มันสิร่วงแล้ว งูย้อยคัก โอ้ย เล็บดำแท้ ไปป่าผลมันจะน้อยหน่อยๆ มันก็เจ็บมากเนาะ มากมากพี่น้องเด้อ มันเป็นแมงน้อยแน่ ข้อยก็เก็บมาหมดเลย ข้อยไปพ้อป่าใหม่ หาแนวมาใส่กัน ไปแม่ พี่น้องเนาะ ป่าทั้งป่านี่นี่นะ เจ้าน้อยใหญ่ๆ มันแต่ยืน พอเบิ่งซื่อๆ บ่ได้มาย่างเบิ่งเนาะ นี่ได้ลงมาสำรวจเบิ่งเนาะ เบญจมามาหยังคือได้มาเบิ่ง นี่เบญจมามาเฮ็ดกับข้าวอยู่แคมป์จ้ะ ก็เลยลองมาสำรวจเบิ่ง เห็นใบมันเนาะ เห็นนะ หลายหนึ่งพุ้นนะ แต่ว่าสิมีหน่วยบ่ดอก บ่กล้าหม่นเข้าไปดอก ผู้โพด นี่จ้ะ จะมาเฮ็ดงาน บ่ได้เข้าป่าไม้ก็มาเฮ็ดงานคือเก่าค่ะพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่บ่ได้เซาดอก ภาพบรรยากาศ ฝากพี่ฝากน้องซ้ำเนี่ยเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวสิไปเอานั้นมาเก็บหมากราสเบอร์รี่ โอเคจ้า